เคชมมากันละได้เวลาดูดยา ดูดยาถ้าภาพมันนำตามก็เพิ่งตอนแรกๆก็ไม่เป็นไรเราก็ โอบีเป็นส้มตีนแล้วก็ไม่รู้นะช่างมันเถอะ ได้เวลาดูดยา <coughs> อันนี้เป็น skin ของโอเวอร์ภาคหนึ่งผมชอบมากก็เคยเล่นมันตอนภาคหนึ่งนั่นแหละ เล่นแค่ตอนสัก10 ชั่วโมงก็เลิกไป เพราะไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่ สวัสดีเพื่อน สวัสดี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 
It was not easy.
สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสด
I would have preferred you at my side.
ี สวัสดีโอ้โหเล่นอีกแล้ว อย่าเล่นงี้เลยไม่ชอบ ให้ยึดจุด ไป ไป ฮิวไม่มี เยี่ยม ทีแม่งดีเกินไปไม่ต้องฮิวไอสัตว์ยิง3 ตัวเลย มันนี่ อะไรอะไรน้อง มันนี่ ดูดยา ดูดได้ แรงไหมไม่แรงไหมเห็นไหมแรงมันแรงมากเลยตัวนั้นไอตัวลกฮอสเนี่ยลักฮอสลกฮอสไอเฮียอ้วนแล้วกัน โอ้โหมีฮิวดีแล้ว เดี๋ยวกูดึงให้เดี๋ยวกูดึงให้เดี๋ยวกูดึงให้ ส่วนมากผมไม่ค่อยผมจะยิงลูกปลายอย่างเดียว เฮ้ยระวังระวัง โอ้ยเชี่ย ดูดยา อะไรอุ้ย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 ทีมึงเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย ดูดยา มานี่ ดูดยา อะไรกูมีฮิว ตาย อันตีมันโหด เนี่ยกูได้ยินเสียงอะไรกูได้ยินเสียงอะไรไอ้เชี่ย มึงอย่ากูเล่นตัวนี้มาเยอะเล่นเป็นชั่วโมงอะ โอ้ชิวๆดูดยา ผมจะป้องกันไว้ดีกว่าเพราะพวกไอ้ส้มตีพวกเนี้ยเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะเฮ้ยคนไม่เป็นโอ้ เดี๋ยวดูดราม่าเดี๋ยวดูดราม่า ถอยถอยถอยมาถอยมาถอยมา ดีว่าดีว่าดีว่าเป็นอะไรไปไหน ลิงไปไหนไอ้ลิงไอ้ลิง ตาย โอ้ยลิง ดูดยา ไปไหนลิงไปไหนลิงไปไหน อุ้ยกระสุนแม่งหมดอีก ดูดยา โอ้โอ้โอ้เจ็บจังเจ็บจัง เจ็บจังเจ็บจัง ไม่ตาย ดูดยาอะไรกูอึดเพราะกูเล่นมาตลอด อะไรอะไรดีว่าอะไร ดูดยา โอ้ยอะไรไอ้ลิง โอ้ยลิงเล่นกูลิงมันเล่นกู ดูดยาโอ้ยชิวๆไม่ตายสักตัวเพื่อนกูตายไม่กี่ตัวเลย มึงบอกแล้วให้ยึดบ้านโธ่ เล่นแต่โกคนเดียวเลยพวกมึงอ่ะ โอ้ชิวๆ
Reinhardt is the name, glory is the game. I craft my own arrows, each one a meditation.
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีเพื่อน แล้วเพื่อนกัน กรุณาช่วยด้วยช่วยอยู่ด้วยกัน โอ้กูหิวเยอะเลยเหรอกูดูดแต่ยาอย่างเดียวเลยนะ กูจะไม่ตายโง่ <laughs> ดูดยาอย่างเดียวเล่นเป็นกันมั่ง ถ้าได้ลงแรงนี่พวกมึงโดนด่ากันแน่เอาตรง เกาะ โอ้ยอะไรลิง ลิงเป็นอะไรกูมากกว่า ตาย อย่า กูเคยเล่นมาก่อนกูเคยโดนลุมกระทืบตอนสมัยเล่น overwatch 1มาก่อนไอ้สัตว์ <laughs> อย่า ดึงไม่ถึงอีก มึงบินได้แล้วกูก็ยิงมึงได้นะ โอ้ดูดยา กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงนะ เออข้างหลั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 ง ดูยาก่อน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 เฮ้ยมึงจะบวกอะไรนักกันหนาไม่ช่วยกันยึดบ้านเลยหรือไงวะ ตาย ไม่ได้อะไรวะกูอะไอสัตว์โดนลูกปลายกูบ้าง เดี๋ยวว่า อะไรเป็นอะไรฮะห้างเป็นอะไรดีวะ ตาย จะตายจะตาย อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร มึงเป็นอะไร หาอะไรไม่เป็นอย่ามายุ่งกู มีตัวแอบเหรอ เอวกูหน่อย
Visor activated.
โอ้ยหิวกูหน่อยดูดยา โอ้ยเล่นง่ายๆว่ะ เจอคนเล่นง่ายๆแม่งค่อยดีก็หน่อยดีไวก็เหรอ ไป อย่าเล่นดีว่าอย่างงี้น้องถ้ากดติไม่เป็นอ่ะ กูสอนไปในคลิปที่กูอ่ะ โธ่ ชิวชิว เอาไป เอาไป เขียน จีจี โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลยเก่งมากเลยเก่งมากเลยกูเพิ่งมาเมื่อกี้นี้ เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก เจอถ้ากูจะเล่นคนเก่าๆกูไม่หนูหรอกกูไม่น่าเก่งหรอก โอเคก็จบกันแล้วกับคลิป ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนใหญ่ ไอ้อ้วนตอนแรกผมจะซื้อ skin ไอ้อ้วนนะแต่ ไหนวะ ก็ไม่ได้ซื้อหรอก skin สมัยก่อนเลยนะตรงสมัยที่เอาตรงที่ผมเล่นมาแป๊บแป๊บแป๊บแบบ อยากเปิดสุ่มได้ไอ้นี่ไอ้น่ะเฮ้ยไอ้น่ะเนี่ยไอ้ skin น่ะ สวยมากเลยก็ไว้เจอกันใหม่ครับ goodbye ติดตามกูด้วย ไม่อยากทำคลิปหน้าปกนั่นอีกแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าปกไอ้อ้วนแล้วกันเฮ้ยเจอกันครับ goodbye